สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับในยุคสมัยนี้นะซึ่งเราเจอวิกฤตการณ์รอบตัวนะทางเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะเรื่องของวิกฤตการณ์นะทางสังคมนะครับเพราะว่ามันมีแรงกดดันเยอะแยะไปหมดเลยนะผู้คนก็เสื่อมจากศีลธรรม แต่ก็มีกลุ่มบุคคลนะครับที่สนใจพุทธศาสนานะแต่ว่าดันนะสนใจแต่ว่าปฏิบัติผิด ปฏิเวทผิดหลงไปนะเรียกว่าตัวเองนี่บรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันเงี้ยแต่จริงแล้วเป็นโสดานะฮะ แล้วกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับก็ยังเผยแผ่สิ่งผิดๆนะออกไปในสังคมชาวพุทธเราด้วยนะซึ่งผมเรียกว่ามันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แล้วโดยเฉพาะนะครับเขาใช้การโฆษณาชวนเชื่อนะที่ชอบอ้างพุทธพจน์พุทธนะนะว่าสิ่งนี้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าให้ฟังเฉพาะคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นฟังคำตถาคตเท่านั้นแต่เขาจริงๆนะกลุ่มเขามีการแปลตีความขยายความพุทธพจน์วจนะดั้งเดิมเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป จากของจริงไปจากพระสัทธรรมจริงนะไปจากกฎของอริยสัจธรรมโลกุตธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจริงนั่นเอง นะซึ่งนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับผมเรียกว่าสนิมเนื้อในพุทธศาสนาละกัน แต่ด้วยความหลงผิดนะจากอำนาจกิเลสตัณหาเนี่ยนะครับนะทำให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่หยุดนะก็ยังมีความที่เรียกว่านะพยายามจะ กล่าวอ้างพุทธพจน์พุทธนะนะแต่ว่าตีความผิดๆไปรวมถึงยังไปใส่ความนะครับนะพระอริยสงฆ์ด้วยนะพระเถระผู้ใหญ่ด้วยนะ ที่ ที่เราว่าไม่อยู่แล้วก็มีไม่น้อย อย่างบางคนก็จะมาบอกว่าคำสอนเรื่องพุทโธผิดไม่มีอยู่ในพุทธพจน์วจนะนะกล่าว ตูนะใส่ความพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ นะว่าสอนผิดนะอย่าไปเชื่อซึ่งการที่พูดเช่นนี้แหละ ผมถือว่าเป็นการทำอริยุปวาท กลุ่มบุคคลนี้นะครับซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละ นะกล่าวตูพุทธวจนะนี่แหละ ใส่ความพระอริยสงฆ์นี่แหละ ทำการแยกพระรัตนตรัย คำว่าแยกพระรัตนตรัยก็คือว่าในครั้งพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้านะบอกแก่ผู้ที่มานะเรียกว่าเข้าพุทธศาสนาเนี่ยให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าไม่เคยแบ่งแยกนะ พระพุทธเจ้าเรียกว่าให้ถึงซึ่งพระพุทธให้ถึงซึ่งพระธรรม ให้ถึงซึ่งพระสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ต้องครบพระไตรทั้งสามนะทุกครั้งเลยพระพุทธเจ้าจะกล่าวเช่นนี้ไม่เคยบอกว่าให้ฟังแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น นะห้ามฟังพระสงฆ์นะ หรือว่าห้ามที่จะไปปฏิบัตินะภาวนาให้เห็นพระสัทธรรมแท้ยังไม่มีนะพระเจ้ามีแต่ว่า อย่าเชื่อแม้จะเป็นตถาคตนะอย่าเชื่อว่าได้ยินกันมาอย่าเชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่าเชื่อนู่นอย่าเชื่อนี้นั่นแต่ต้องไปพิสูจน์ แต่เมื่อพิสูจน์แล้วสามอย่างจะตรงกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะตรงกันรวมเป็นหนึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพุทธสาวกแท้ๆเนี่ยจะต้องถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งไม่ใช่แบบไปอ้างว่าให้ถึงเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะพระพุทธเจ้าเท่านั้นให้ฟังเฉพาะคำตถาคตเท่านั้น พระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวเช่นนั้นนะมีแต่กล่าวว่าท่านอย่าเชื่อคำเรานะแม้แต่ว่าเป็นพระพุทธเจ้านะแต่ให้ไปประพฤติปฏิบัติ ธรรม เห็นพระสัทธรรมแท้เองเมื่อท่านเห็นพระสัทธรรมแท้เห็นตรงอย่างเดียวกับที่เราเห็น นะท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์สาวกก็เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ก็ครบองค์สามเห็นไหมรวมเป็นหนึ่งเดียวมันกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะเรียกว่าสนิมเนื้อในพุทธศาสนา กล่าวตูพุทธวจนะไม่พอ ใส่ความพระอริยสงฆ์ แยกพระรัตนตรัย และสุดท้ายก็ทำพระสัทธรรมปฏิรูปเห็นไหม พอเมื่อเอาของปลอมอ่ะมาพูด นะอ้างว่าพระไตรปิฎกไม่ตรง นะ พระไตรปิฎกเนี่ยเชื่อไม่ได้พระอภิธรรมปิฎกเชื่อไม่ได้อรรถกถาเชื่อไม่ได้ แต่นำพุทธพจน์วจนะมาตีความ นะตามอัตโนมัติตนเอง แล้วผิด อธิบายปรากฏการณ์นะครับของเรื่องของอริยจิต อธิบายปรากฏการณ์ของอริยมรรคสมังคีไม่ถูกต้องอธิบายไม่ได้ไม่ตรงตามกฎสัจจะความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียว แปลว่าพระอริยบุคคลเนี่ย ไม่ได้เห็นแตกต่าง ในกฎสัจจะความจริงนะครับในอริยสัจธรรมในเรื่องของโลกุโลกุตรธรรมนะ พระโสดาบันเห็นอย่างเดียวกันในการบรรลุธรรมซึ่งมีหนึ่งเดียวนะนั่นก็คือเห็นจากจุดเนี่ยเห็นจุดเดียวกัน นั่นคือการเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะครับเมื่อ นะครับอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิ นั้นพระโสดาบันมีโสดาปัตติมรรคจิตเหมือนกันมีโสดาปัตติผลจิตเหมือนกันนะมันพระโสดาบันก็เห็นการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกันในโสดาปัตติมรรคจิตเหมือนกัน แล้วก็เสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ หลัง นะครับตามมาจากโสดาปัตติมรรคจิตเกิดโสดาปัตติผลจิตทันทีไม่มีเว้นวรรคพระโสดาบันเห็นความจริงหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าพระโสดาบันนั้นนะครับจะใช้วิธีการเดินเข้ามาสู่ความจริงนี้โดยใช้เส้นทางสมถะนำวิปัสสนาหรือใช้เส้นทางวิปัสสนานำสมถะหรือใช้เส้นทาง สมถะควบวิปัสสนาจะเข้าถึงความจริงหนึ่งเดียวเหมือนกัน เห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีเหมือนกันครับ เห็นโสรถญาณญาณสิบหกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เห็นแบบนี้ เราอ้างเอาให้เชื่อพุทธพจน์พุทธนะแต่เวลาอธิบายปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีอธิบายไม่ได้ แล้วไปตัดพระอภิธรรมปิฎกออก อ้างว่าไม่ใช่พุทธพจน์พุทธนะ ไปตัดอรรถกถานะคำสอนของพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ออกอ้างว่า ไม่ใช่พุทธวจนะ แต่สุดท้ายนำพุทธวจนะมาแปลความตีความผิดไปจากกฎสัจจะความจริงหนึ่งเดียวผิดหมดเลยฮะ ก็ท่านเรียกว่าบุคคลนั้นน่ะ นะเห็นถูกต้องได้หรือเปล่านะท่านเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นโสดาบันบุคคล ได้ถูกต้องหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่ เพราะว่าความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะกฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียวพระโสดาบันจะต้องเห็นอย่างเดียวกัน เห็นอริยมรรคสมังคีอย่างเดียวกัน นะเห็นอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต ในโสดาปัตติมรรคจิตอย่างเดียวกันเห็นการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการสักกายทิฏฐิศีลปตปรามาสและวิจิกิจฉาอย่างเดียวกัน เกิดโสดาปัตติผลจิตขึ้นมาเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามทันทีเลยต่อจากโสดาปัตติมรรคจิต อย่างเดียวกันในพระโสดาบัน เว้นไว้แต่พวกโสดานะฮะโสดาก็จะเห็นว่า มีการละประหารกิเลสสังโยชน์เพียงแค่ข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิ นะครับนะในโสดาปัตติมรรคบุคคล นะแล้วค่อยไปละนะกิเลสสังโยชน์อีกสองข้อนะคือศีลปตปรามาสและวิจิกิจฉา ในโสดาปัตติผลบุคคลอย่างเงี้ย ซึ่งกฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียวนะการเห็นผิดพลาดคลาดเคลื่อนเป็นอันตราย และยังนำสิ่งนะที่เป็นอันตรายนี้มาเผยแผ่ นะเพราะฉะนั้นเวลาผู้ที่เห็นผิดแบบเนี้ยแล้วไปปฏิเสธ นะครับในพระไตรปิฎกว่าพระไตรปิฎกไม่ตรง นะพระไตรปิฎกนี่ส่วนของพระพิธรรมในเรื่องของโลกุตตรจิตแปดไม่ตรง นะไปปฏิเสธในเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหกในคาถาไม่ตรงไม่มีอยู่ไม่ใช่พุทธพจน์พจนะ แต่นำพุทธพจน์พจนะมาแปลความตีความตามความคิดเห็นตนเอง ว่าการบรรลุถึงโสดาปัตติมรรคบุคคลเป็นอย่างนี้ ละกิเลสสังโยชน์นะสักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียวก่อน นะเราค่อยไปละกิเลสสังโยชน์อีกสองข้อในโสดาปัตติผลบุคคล นะซึ่งถ้าเราจะเห็นว่า ในพระไตรปิฎกเนี่ยจะสอดคล้องตรงกันเลย ทั้งในส่วนของพระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎกและอรรถกถาจะตรงกันเลยอธิบายปรากฏการณ์ของการบรรลุธรรมอธิบายปรากฏการณ์ในเรื่องของอริยจิตโลกุตตรจิตแปดในเรื่องของอริยมรรคสมังคีตรงกันหมดเลย ทั้งในสามส่วน พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎกแล้วก็อรรถกถา แต่กลับกลายเป็นว่าสำนักที่อ้างพุทธพจน์วจนะเนี่ย เอาพุทธพจน์วจนะนะมาแปลความกันเอง ตีความกันเอง นะพอไปขัดกับในเรื่องของ พระอภิธรรมกับอรรถกถาตัดทิ้ง ตัดพระอภิธรรมกับอรรถกถาทิ้งบอกว่าไม่ตรง แต่เอาผลของตัวเองที่คิดเอาเองเดาเอาเอง แล้วก็ไปกล่าวตู่พุทธพจน์วจนะ พระพุทธเจ้าแปลความตีความอย่างนี้ ท่านจะเชื่อใคร ผมบอกไงครับว่านี่แหละครับคือความเป็นโสดา ซึ่งพระโสดาบันนะพระอริยบุคคลเนี่ยเขารู้ว่านี่มันของปลอม ทองจริงก็รู้ว่าทองปลอมมันยังไงแน่นอนฮะแต่ว่าถ้าเป็นกัลยาณปุถุชนเนี่ยไม่รู้ เพราะกัลยาณปุถุชนไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะไม่เคยเห็น มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นการกัลยาณปุถุชนเนี่ยผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่เขาก็ไม่รู้ เขาเข้าใจผิดว่าไอ้ทองปลอมเป็นทองจริง เพราะว่าไอ้คนที่เอาทองปลอมมาขายยังไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นทองปลอม เพราะไอ้คนที่เอาทองปลอมมาขายยังคิดว่าตัวเองเนี่ยนะถือทองจริงอยู่ เพราะความหลง หลงว่าตัวเองเนี่ยเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลนะเป็นโสดาปัตติผลบุคคลไปแล้ว นะโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แล้วก็กลายเป็นว่าทำวิบากกรรมใหญ่ด้วย คือหนึ่งกล่าวตู่พุทธวจนะ สองก็คือใส่ความพระอริยสงฆ์ทำอริยุปวาท สามก็คือแยกพระไตรแทนที่รวมเป็นหนึ่งแยก ทำให้เกิดการแตกแยก นะครับแล้วก็สี่ก็คือนำคำสอนผิดๆนำคำกล่าวอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะผิดๆมาแปลความตีความเองอ่ะซึ่งมันผิดไปจากกฎสัจความจริงเนี่ยทำให้เกิดพระสัทธรรมปฏิรูป ทำให้พระศาสนาเสื่อม กลุ่มบุคคลแบบนี้เขาเรียกว่าสนิมเนื้อในแหละ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ต้องทำหน้าที่พุทธบริษัทออกมาพูดกฎสัจจะความจริงต้องออกมายืนยันนะถึงคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนของครูบาอาจารย์พระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ในพระไตรปิฎก ว่าถูกต้องครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่ นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะสำหรับผู้ที่ศึกษาธรรมะ นะถ้ายังไม่รู้ความจริงเนี่ยอย่าเชื่อง่ายๆรวมถึงไม่ต้องเชื่อผมนะ ไปเจริญสติปัฏฐานสี่ภาวนา นะครับทำให้ถึง แล้วจะรู้จะเห็นเองนะก็ไม่ต้องเชื่อผม นะว่าผมพูดเนี่ยใช่หรือไม่ใช่แต่ผมยืนยันว่าพระไตรปิฎกเนี่ยถูกต้องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ